สวัสดีครับผมนะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับว่า เสียงเบสไม่ออกเสียงกลางไม่ชัด นะครับเดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแก้ในส่วนของเสียงเบสไม่ออกก่อนนะครับนี่นะครับเสียงเบสไม่ดังนะครับ ก็คือภาคขยายไหม้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าถามว่ามันเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้ก็อยากให้เช็คในส่วนของ ดอกลำโพงนะครับ เรื่องของค่าโอห์มของดอกหรือวงจรมันช็อตหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยลองดูแล้วกันนะครับว่าถ้าค่าเพราะว่าถ้าเกิดค่าโอห์มมันน้อยเกินไปมันก็ทำให้ภาคขยายไหม้นะครับหรือไม่ก็ ถ้ามันมีระบบมันฝั่งทางดอกลำโพงมันช็อตอะไรเงี้ยอาจจะสายเสยไปแตะอะไรเงี้ยมันก็ เป็นไปได้ที่ภาคขยายมันก็จะไหม้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเบื้องต้นผมแก้ในส่วนที่มันไหม้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะยังไม่ต่อไฟเข้านะเพราะเดี๋ยวมันจะยิ่งไหม้ไปเยอะนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนภาคขยายก่อนให้เบสมันดังก่อนแล้วก็เรื่องของเสียงกลางไม่ชัดเดี๋ยวผมมาดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเรายกภาคขยายออกดูก่อนออกก่อนเนาะนะครับว่ามันเปลี่ยน แล้วมันจะ work ไหมนะครับเพราะว่ามันต้องยกดูก่อน นะครับ เพราะบางทีเนี่ยมันถ้าขามันไหม้เยอะเกินอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ ต้องดูว่าขาที่มันไหม้เนี่ยมันไปละลายติดกับ แผ่นปริ้นหรือเปล่านะครับ โอเค นี่นะครับมันก็จะมีแบบ แต่ก็ถือว่าไหม้แต่ไม่ขาดนะ เดี๋ยวลองวอร์มดูสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับว่ามัน ขามันจะกลับมาสวยเปล่านะครับ ถ้าขาสวยก็วางได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นเนี่ยขาเนี้ยครับ เนี่ยขาเนี้ยครับที่มันไหม้ มันจะไม่สวย นี่ผมวอร์มก่อน เนี่ยตรงเนี้ยที่ไม่สวย เพราะมันไหม้ แต่น่าจะพอวางได้นะครับผมว่า เนี่ยครับขาเนี้ย ไหม้ แต่ไม่ขาดนะ ผมว่าวางได้นะครับวางได้โอเค โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเติมขาให้นะครับมัน ขามันไม่ค่อยแน่นไอ้ขามันแบบมันเหมือนมัน เรียกว่าอะไรครับเหมือนมันแบบ มันโดนความร้อนที่มันไหม้อะเนาะมันก็มีการผุนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมตะกั่วให้มันแบบ ให้มันเพิ่มความหนาของขา นะครับ มันก็จะใช้งานก็จะทนกระแสได้สูงกว่าเดิมนะครับ หวังว่านะครับเพราะว่ามัน ตัวนี้มันหักไปเอ๊ะมันไหม้ จะไล่ไปตั้งแต่ขาริมก่อน ขาคู่พวกนี้มันไม่ได้ช็อตกันนะครับมันเป็นขาที่ใช้ร่วมกันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับผมนะครับ ก็นี้คือมันเป็นการเติมนะครับ เติมเพื่อให้ขามันแบบหนาขึ้นนะครับ มันก็จะทนกระแสได้สูงขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็การเชื่อมกับตัวลายปริ้นมันก็จะชัดเจน มันก็จะแน่นกว่าเดิมนะครับ แต่ขาที่มันที่ผม อันนี้ที่ผมจำร่วมกันนี่คือเขาเป็นขาที่เขาคู่กันอยู่แล้วนะครับ เป็นขาที่เขาทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ ใช้ลายใช้ layer เดียวกันนะครับ มันจะมีคู่นี้ คู่นี้ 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 อันนี้เดี่ยว อันนี้เดี่ยว อันนี้เป็นฝั่ง output นะครับ โอเคนะครับผมนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ไป test กันนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน C base ละครับนะครับ ส่วนในเรื่องของกลางเสียงไม่ชัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ขอลูกค้าแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ภาคขยายไหมนะครับ ส่วนเสียงกลางที่ว่าไม่ชัดนี่ผมขยับค่า C ให้ใหม่นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ
ความฮักมันกินบ่ได้คือเขากะหัวคนดีชีวิตสิชิบหายอย่าไปคิดเสียดายพวกผู้ชายพัน โอ้